ป้าพี่น้องตำซัวกุ้งสด น่ากินมาก วันนี้มาซุมแซวแมวโพงอยู่ไทยเด้อพี่น้อง
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้มาเฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่เอื้อยๆกินพี่น้อง ซึ่งว่ามื้อนี้เฮาตำอยู่ที่ฝั่งไทยเนาะกาของทะเลอยู่ไทยน่ะถูกกว่าฝั่งลาวหลายน้องน้อยเนาะ
โดยแม่น
ป้าโธ่แพงอยู่ลาวอ่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเพื่อสิเอาข้ามฝั่งเนาะค่าภาษีก็แพงแต่ว่า
ค่าภาษีเด้ก็แตกต่าง
แม่น เฮามากินอยู่ลาวแล้วเฮาซื้ออยู่ไทยกินแล้วรู้สึกว่ามันถูกกว่าอยู่ลาวหลายนะเออว่าเดี๋ยวซื้อไปเฮ็ดสู่เอื้อยเพิ่นกินก่อนว่าพี่น้อง ก็เลยได้เมนูเด็ดๆนี้มาเนาะ
ถือว่ามาเปลี่ยนเมนูพี่น้องเอ๋ยหลังจากที่เฮาได้
แม่น ที่ ดำหน้ากินแต่แกงเห็ดแกงหน่อไม้พี่น้อง เอฟ ซี ก็ว่า ช่วงนี้กินแกงเห็ดบ่อยมากกับแกงหน่อไม้ว่ะแม่นพี่น้องหลังกล้องแห้งกินดุ กินแต่หน่อไม้
ลงมือเลยจ้า
ลงมือเลยซิมดูว่าพอดีไหม
มา
ถามแม่ว่าโอ้ยเพิ่นอยากหยัง
พี่น้องหลังกอง
<laughs> หอยแครง
หอยแครง
อืม
เพิ่นอยากหยังเดี๋ยวซื้อมาฝากแม่เนาะพี่น้อง
โอเค
อืมซิมเลย อร่อยหรือเปล่า
อืม
มะละมะละหวาน
มาละเราใช่ไหม
ใช่
ว่าเราซื้อแล้ว
มาเด้อพี่น้องกินตำซัวกุ้งสดด้วยกัน
เคยมี
ปลากุ้งตัวใหญ่
บ่ได้ขมเลย
บ่
อ้าวจริงเหรอ
ตัวบ่
แม่น บ่จริง
โลกินบ่
อืมชิมก่อน
เอ้ยไอ้เหี้ยตัวเขียว อืม
อืม
บ่ได้ขม
จริง
คือน้ำเลย
ลองชิมก็เด้อ
อิ่มฟูขนาดเลย
เชื่อไหมอะ
ปกติสีขมแหง
เชื่อไหม
เอ้า
อือฮึ
ห้าม
คือบ่ขมแฮงเนาะ
บ่ได้ขมเลย
ๆมันขม
ขมนิดเดียวบ่ขมสัมมาระขี้นกซ้ำ
อืม
มันขมเลย
อืม พี่น้องขอชิมกุ้งสดก่อนนะ
กุ้งตัวใหญ่
กุ้งสดนี่คือเฮาล้างสะอาดสะอาดแล้วก็แช่น้ำโซดาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
อืม
มื้อนี้น้องๆตำ
อืม
ข้าวปุ้นสู่กินพี่น้อง
มาตำหมดฝั่งไทยให้กินเลยได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยขออย่าใส่มือ
มายามมื้อนางพี่น้องเอ้ยหลังจากที่บ่เห็นหน้าเห็นตาโดนแล้ว
อืม อืม
อืม
อืม
อืมแซ่บแซ่บ
เนาะ
ๆกุ้งตัวใหญ่ใหญ่
อืม
สลัดกรอบ
อืมลืมกินสลัด
ล้างก็หักไปหมด
อืม กรอบมากป้าพี่น้องกุ้งตัวใหญ่ขนาด
อืม เมื่อวานนี้เป็นงานบวงสรวง คนหลายหลายเลาะยังบ่ทั่วซ้ำพี่น้องวัน เดี๋ยววันนี้จะไปเลาะอีก
หลายเพราะว่าเพิ่นไปต่อคิวลงทานเนาะ
อืม
อืม
คนน่ะพบปานกันกับงานออกพรรษาพี่น้อง มือไหลเรือไฟ
แม่น
คนลาวมาทางเรือทางเรือ
อืม
รถติด
คนลาวก็เยอะมาก
มึงว่าเขาเจ้าเปิดด่านอันอันนั้นจะบอกปิดช้าเป็นพิเศษอยู่บนเนาะมื้อนั้นเนาะ
บอบอปิดปกติ
อืม แสดงว่าเขาเจ้ามารถส่วนตัวเนาะ
อืม
บ่เคยกินอันนี้จ้ะ
เนาะ
จักเทื่อที่รสชาติแบบนี้
แสดงว่ามาละอันนี้ค่ะมันพอน้ำเนาะมันบกขมเนาะ
เวลายามผล
เอ้ย
มันเลยอิ่มน้ำ
ผลเยอะใช่ไหม
อืม
หมักเพชรเฮาคือเพชรจ้ะ
หมกเพชรบ่พอน้ำ พี่น้อง เจอแล้วทักได้เด้อมือแรง เอฟ ซี เพราะว่ามือ มือเข้าไปเมื่อวานนี่ป๊อ เอฟ ซี มาทักพี่น้องหลายคนเนาะ ดีใจมากพี่น้อง ขอแต่ว่าเห็นแล้วต้องทักเนาะ ถ้าไม่ทักนะน้องโตเกียวงอนแน่
อืม
ฮู้ได้ว่าเขาเขาวันวันบ่ทักไปดิ
รู้สิ เรามองหน้าเราก็รู้แล้วคนไหน เอฟ ซี เรา
อืมถ้าไม่กล้าทักให้ส่งแบบนี้มา
ใช่ เดี๋ยวเราทักเองใช่ไหม
พี่พี่เป็น เอฟ ซี หนูใช่ไหมวะหนูกลัวพี่ไม่ทักหนูเลยทักพี่ก่อน
ยังเลาะบ่ทั่วซ้ำพี่น้องวานเนี่ย
ยืนรอเบิ่งบวงสรวง
ถ้าถ้าพี่ เอฟซีเป็นตำรวจเหรอ
โดดโดด
โอ้โห
ตกใจนิดนึง
ขาสั่นเลย ขาสั่นเลยเมื่อวานนี่
พี่แค่สะกิดหนูที่และอะไรนะ
มีอืม หนูวิ่งไปไหนพี่อย่าเพิ่งไป
แทบวิ่งหนี
หนูอย่าเพิ่งไป พี่ เอฟ ซี แบบว่า ไม่ทันแล้วพี่ หนูมาไกลแล้ว พี่น้อง
โดดขึ้นเฮือเมือเลย
เรามีเอฟ ซี เป็นตำรวจด้วยนะเมื่อวาน ตอนแรกก็ตกใจ โอ้ย คุณตำรวจมีอะไรหรือเปล่าคะวะพี่น้อง โอ้ น้องโตเกียววะ พี่เป็น เอฟ ซี วะ ใครแน่พี่น้อง ถ้าแบบใส่ชุดเครื่องแบบมาต้องบอกก่อนว่าเป็น เอฟ ซี ถ้าบอกบอกนี่เขาสิวิ่งเขาสิแล่นก็ได้พี่น้องอืม อร่อย
เห็นหลายคนแซ่บ
อืม
น้องซุปก็อยากนำแล้วนี่นอมาเด้อซุปเด้อ
ของโปรดชาวซุกเลยนี่
อืม ข้าวซุกมากินตำกุ้ง
อืม มากินจะได้
เดี๋ยวกินแล้วสิเมื่อดำหน้าซอยชาวซุกเลย
อืม
ตอนนั้น
น้ำมันรอง
เพิ่มพลังแล้วแล้วก็เมื่อดำหน้าอีกสี่ให้แล้วก็แล้ว
เพชรหน่อยหนึ่ง
อืม
ลองกุ้งสดก่อนจักบาท
อืม กุ้งตัวใหญ่กินสองคำ
อืมตัวใหญ่
อืมอืม
มะระเราเนี่ยอร่อยจริง
อืม คือนาเพิ่นแส่โซดาสุกิน
กุ้งแซ่
หั่นแซ่บอยู่ กุ้งแส่
แต่ละมื้อแม่มีแต่บอกให้กินผักหลายๆ
แมน
อย่างบ่เหี่ยวเพิ่นเว้า
<laughs> โบเหี่ยว
จะตึงจะตึงคือผักเพิ่นว่า
โบเหี่ยวคือพัก
เอาแนวนี้ก็มีบ่
แมน
แม่ลองรอกินผัก
กินพักลาย
อืม
แซ่บแซ่บตำ
กินมะระเยอะๆเราจะได้เขียวเหมือนมะระ
<laughs> เอาสวยดีกว่าไม่เอาเขียว มึงว่าอย่างพี่น้องโอ้ย หน้ายุแหงไปเจอ เอฟ ซี เลยหลายคนบัดนี้แห้งเขินน้องโตเกียวพี่น้อง
ย่างไก่บอก
มันฮ้อน
เผ็ดเนาะ
อากาศฮ้อนแบบเราใส่แมสนะพี่น้อง ใส่แมสแล้วหน้าเยอะ
เผ็ดหน้าบ้านเลย
เผ็ดบ่
อ๋อพี่น้อง
คนกินเผ็ดอยู่แล้วเหรอคะ
คุณเจ คนตักก็ใส่เอง
อืม
น้ำตาไหล
กุ้งหวานขนาด
เพราะว่ากุ้งสดมาก กินอยู่ไทยแห้งสดพี่น้อง สดๆจากบ่อ
ใหม่จากรถ
สดจากบ่อ
กุ้งกุ้งเนี่ย เป็นกุ้งทะเลกุ้งอะไร
สดจากทะเล
ฮะ
กุ้งเนี่ยนะ บ่แม่นกุ้งทะเลเลย
กุ้งเลี้ยงบ่อเหรอ
เลี้ยงบ่อเลี้ยงน้ำก่อย
ไม่รู้คันว่ากุ้งคันว่ากุ้งทะเลด้วยพี่น้อง
เราเราเข้าใจว่ากุ้งทะเลเนาะบ่แม่น
ใช่
นึกว่าเลี้ยงน้ำเค็ม
วันนี้เรากินอาหารทะเลค่ะพี่น้องว่าว่ามั่นใจ
บ่แม่นเลี้ยงน้ำเค็มบ่บ่
ดีใจมากที่ได้กินอาหาร
มั่นใจขนาด
น้ำก่อยแบบ
ทะเลวันนี้
เค็มหน่อยๆนะ
อืม
ก็ต้องเป็นจังหวัดที่มีทะเลอยู่บ่
อร่อยมากพี่ว่ะ
มัน อืม
อาหารทะเลวันนี้
อยู่อันสารคามเขาจะเลี้ยงกุ้ง กุ้งเผา
อืม
มาละ
อืม เผ็ดมาก
เห็น พี เอฟ ซี หลายคนวะอยากมาดำหน้าซอยสาราชโน่อะมานี่แหละพี่น้องมาครับ เอฟ ซี มาแล้วก็เห็นจักคน จะได้กลับเมื่อดำหน้าก่อนบัดนี้
ทำไมไม่มีใครพูดเรื่องดำนาเลย <laughs> พันสิเว้าแล้วก็จนจ่อยพี่น้องดำนา
อืม
ตื่นเช้ามา แบบ ตะเวนยังบ่ขึ้นซ้ำไปลกกาดำนาเลยกินข้าววันละสองเถื่อข้าวเช้าข้าวเที่ยงเดียวกันเลย
หลังจากที่นงน้อยเคยแอลซอแปดเนาะตอนนี้แอลเหลือซอหก
เดี๋ยว จนจ่อยยามดำนาพี่น้องผอมเลย
กำสองอืม น้ำหนักลงหลายเติบ
งานผมบางใหญ่ให้สามคนเนาะพี่น้อง
อืม ไม่ว่าเขาบ่เห็นเลย
คนมาคนตัวน้อยๆอะ
ตัวจริงให้ตัวน้อยๆในกล้องนะเพื่อนว่าว่าน้องโตเกียวเหมือนคนตัวใหญ่ว่ะ ว่าตัวจริงตัวเล็กๆเพื่อนว่า
อืม
จ่อยลงแล้ว
ผอมลงแล้วพี่น้องเลยกับดำพร้อมช่วงนี้ ตากแดดดำนา
อย่าตกใจเลยพี่น้องบ่คือในคลิปเลย
ต่างจากในคลิปหลาย
เออ
ตัวจริงไม่เหมือนในรูปค่ะว่ะ
ในรูปเหมือน มหาลัย ตัวจริงเหมือนประถม
เมื่อวานกินหอยอัน หอยหยังนะ
หอยหอม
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 ไม่ได้กินหอยแครง
มันนี่กินหอยแครง
ก็เผ็ดหลายเนี่ยเลย
กินแฮง
อือหือ สลัดก็กรอบเกิน
อืม
เกือบฟันหักแล้วกัน
อืม สลัดอันนี้แซ่บสุดแล้วสลัดกรอบ
ทอดกรอบ
อืม เขาเอาพักห้องทั้งหลุมเลย ยังอยู่น้ำมะละใครจะเอา อืม
แกงจืดเนาะมันจังแซ่บ
มะละเนาะ
อืม
แกงจืดใส่หมู
ตุ้นไปเปื่อย
ยัดไส้บ่
อืม
ใส่หมูสับ แซ่บ
ไม่อยากได้เลยอ่ะ
อ้ากระถินเขาด้วยจ้ะ
อ่า
คือกินหมดละ
ตุ้นละ
ป้าพอละจ้ะสิอิ่มแล้วพี่น้อง
เบิดละ เบิดแล้วจากสวด อุตส่าห์เว้าแล้วเว้าอีกว่าโอ้ยได้ย้อนเป็นกระถิ่น
อืม
ร้อนท้อง
แล้ววะ
ร้อนท้อง
อืม
ว่ากินอีกตัว
เขาเอาห้องพัก
มันต้องใส่น้ำหลัง
จน เอฟ ซี จะบอกว่าเออทำไมกินไม่หมดวะมีแต่พักพี่น้องเอาพักห้อง
แซ่บหลาย
แซ่บหลายแซ่บหลายเนาะน้อง ป้ากินอยู่ทะเลจักสิแซ่บส่ำใดเนาะขนาดกินอยู่ไทย ติดน้ำโขงบ่มีกุ้งก็ยังแซ่บปานนี้
แม่น
ไปแหละ
กินริมทะเล
ไปกินอยู่ริมทะเล
สาธุขอให้ถึงรางวัลเนาะพี่น้องสิพาครอบครัวไปเที่ยวทะเลเบิดทุกคนเลย
ป้าไปฮอดทะเลว่าแม่นน้องน้อยสิซักแงกๆบ่พี่น้อง
เป็นหยัง
ดีใจแฮง
<laughs> บ่ได้เล่นทะเลจักหน่อย
เล่นมือมือเมื่อคืน
อืม
ขอให้
นอนอยู่ริมทะเล
ขอให้น้องโน่งกับน้องโตเกียว ถูกหวยรับโชครับทรัพย์เด้
ส
อ
สาธุ
าธ
ได้เงินก้อนุโต เพราะว่าอัน
แล้ว
อันเขาจะว่าว่า ถ้าคนที่มีโชคแล้วให้ให้พรต่อจะได้รับจะให้โชคต่อไป
ใช่
สาธุพี่ป้าก็มีขึ้นเครื่องบิน
<laughs> ห้ามบ่ค่อยขึ้นเครื่องบินพี่น้อง
เฮ้ยน่าขึ้นได้บ่เครื่องบิน
เคยขึ้นเทื่อนึง
เป็นยังไง
กลัวไหม
อันเครื่องบินอันตกหลุมอากาศ
ใจสั่นหรือเปล่า
บอก
ให้พี่น้อง
อืมขนาดเออนางยังไห้
จับแขนคนข้างๆน้ำตาไหลเลยคนนั่น แม่เอื้อยน้องเนี่ยพี่น้องลอยมาหมดเลย
อืม เฮาจะที่ซ้ำใด
น้ำตาไหลแบบ ไหลบ่หยุดเลย
คงจะที่ได้ขี่รถบัสรถเมล์แล้วไปกรุงเทพ
เมารถเหรอ
เหมารถไปทะเลก่อนพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เมารถตู้เหรอ
แต่ว่าที่ได้ไปทะเลนี่ก็ขอให้ถึงรางวัลใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ใช่ ต้องถูกรางวัลใหญ่นะ
คัน คันเลขท้ายสองตัวนี่ก็บ่ไหว
เลขท้ายสองตัวก็ไม่ได้ไปนะพี่น้อง สองพันบาทเหรอ
อืม
เพราะว่าบอกแม่ว่าแม่ว่า
อืม
เฮามันถือลอตเตอรี่อัน เลขท้ายสองตัวอันห้าใบ
อืม
บนไว้เหรอ
แม่ บ่นไว้ว่าเฮาสิปล่อยปลาว่าซั่น <laughs> แม่ว่าเอ้าก็ปล่อยแล้วปลาราคาบ่เท่าไหร่ปลาฉลาม
อืม
อย่าไปเอาเลยลูกเงินนะ
เสียสละบอก
ไม่ปลาแล้ว
เออ ปลาฉลาม
สละสิทธิ์ไปเลยเหมือน
ปลาฉลามแพงขนาดนั้น
อืม
ฝึกรางวัลข้างเคียงยังบ่พอ
อืม
ไอ้บอกขปุ้นละไปลอยเหรอ
เอาหนึ่งหนึ่ง นึกว่าพักขึ้น
เอา
แซ่บแซ่บ
ลอยใช้น้ำเลย
ขอบคุณในกระแสเป็น
อืม
อืมกินบีบสด
สุดแล้วอร่อยทุกอย่าง
บีบสดก็เป็นร้านของอันคุณลุง
อันกระปุ้น คุณลุง เอฟ ซี
คุณลุงที่โตเกียวไปกิน
เอ้ยมีเพื่อไปซื้อให้พี่น้อง
ถ้าคุณลุงดูอยู่ อย่าให้รู้ว่า
อร่อยมาก
อร่อย
ร้านเพิ่นอยู่อันว่างไหนก็เออนางเดี๋ยวบอกเพิ่นก่อนพิกัด
น้องแสง
ร้านคุณลุงอยู่หนองแสงเด้อพี่น้องกระปุ้นข้าวปุ้นเพิ่นบีบสดทุกวันอร่อยมากหนองแสงนครพนมเนาะ
น้องแสง โอ้นั่นมาแม่นน้องบึก
โอ้หนองบึก
น้องบึกน้องบึก
ข้าวปุ้นบีบสด อร่อยมาก
ใส่ไหมเอาอันนั้นกัน
อืมเอาไปใส่น้ำให้แซ่บ ตักน้ำเลยละ
อืม หืม
น้ำให้นางเลย น้ำต่ำ
เอาบ่วงค่ะเจ้าอืม
บวงนี่คือจิบ่บ่ค่อยได้กินเลย
อืมของกินเนาะ
บ่ถนัดเลยอืม
อือหือ พี่น้อง
เวลา กินข้าวนะตักมาน่ะหล่นหมดละเผื่อมาฮอดปาก
อืม อืม
เอากระปุ้นมากาวไปซื้ออย่างแซ่บ
อืม
จากตำกุ้งกลายเป็นตำหอยแครง
สลัดกรอบ
ร้อยแปดสิบเนาะอยู่ลาวสองร้อยสามสิบ
แม่น
แบบนี้ค่ะ
อืม
โลหนึ่ง
สองร้อยสามสิบ
อืมภาษีก็จะเอาเมือกับ
อืม
แพง
เอาลงอีกไหม
ไม่เอามาลงอีกอร่อยเนาะ
อืม
อร่อย
ถ้ากินได้กินเบิด เหลืออะไรใส่ตู้ไว้มันกับบ่แซ่บ
บ่แซ่บ
ห่อให้ด้วยนะคะ น้ำมันเนี่ย
อืม
เอาอยู่บอกนะ
พอก่อน
เอาเอาน้ำอีกเอา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ก่อน
อืม
ตำอร่อยก็ขอให้มีโชคนะ โชคใหญ่ อืม
กินอิ่มๆจากมีแห้งไปขึ้นรางวัล
เอฟซีไปดักทายอยู่ของเรา
โซยโซยโซย
กินหลายคนแซ่บมาก
จริง
อืมแบบคือพี่น้อง เอฟ ซี พังนู้นตอนนั้นนะ เข้าไปว่ายน้ำอ่ะ
ยัง
ตอนเหตุงานอยู่นครพนมนะพี่น้อง อยากว่ายน้ำว่ะได้ยินเอื้อยอยู่อยู่ที่ทำงานเพิ่นว่าว่าอยากว่ายน้ำนะไปว่ายโลดอยู่โรงแรมนะว่ะ
หัวจะเย็บท้อง
อืม เข้ากับไปและสองคนโรงแรมนะนี่ใหญ่นะว่ะ อยู่นครพนมนี่แหละพาเดี๋ยวไปและสองคนก็เออมีพี่น้อง
โรงแรมไหนมันจะ
โรงแรมใหญ่ๆอ่ะ
โรงแรมมันหน้าอัน
ของถม
ของผม
ไปค่ะเปิดประตูเข้าไปอย่างมั่นใจพี่น้องพร้อมกับชุดว่ายน้ำ <laughs> ใส่กระเป๋า
บอกว่า
ใช่ไปก็มีคนเปิดประตูให้ก็สวัสดีค่ะ
วันหยุด มันหยุดจากงานพาโตเกียวไปว่ายน้ำสามีไปว่ายน้ำบ่เป็นพี่น้อง
วันหยุด ไปให้เออมีเพื่อนเฮียนว่ายน้ำเพราะว่าเพื่อนเป็นคนว่ายน้ำบ่เป็นว่ะไปว่าเข้าไปยังมั่นใจว่ะ
อืม
อย่างสง่างามเนาะ
ใช่เข้าไปยังมั่นใจว่าต้องได้ว่ายน้ำแต่แท้มือนี้วะเข้าไปค่ะว่าสวัสดีค่ะจองไว้หรือเปล่าคะเปล่าค่ะ
มาทำอะไร
อ่ะแล้วแล้วอัน พี่อันมาทำไมมาทำไมคะหรือว่าอะไรแหละเขาจะถามนะอ๋อมาว่ายน้ำค่ะ ไว้แหละพี่น้องเขาก็พังหยุดอยู่สตันอ๋อสระว่ายน้ำเฉพาะลูกค้าโรงแรมเราเท่านั้นนะคะอ้าวเหรอคะพี่วะ ก็พาแต่เนี่ยออกมาแบบอายๆนะพี่น้อง อยู่ได้ยินเพิ่นเว้าเนาะที่จริงแต่บ่แม่นโรงแรมนั้นเขาไปผิดโรงแรม
มันมีโรงแรมไหม
แต่ว่ามีสระว่ายน้ำค่ะ
แล้วได้ไปไหว้อยู่เจริญเสน
ผู้ไปว่ายอยู่สระที่ว่า เป็นแบบบ่แม่นโรงแรมเนาะ
ว่าจนมือเหี่ยวซะแล้ว
ไหว้จนมือเหี่ยว
อืม
เท้าก็เหี่ยวเบิดจนจะเปื่อยละ
อืม บ่เคยไปว่ายน้ำจักเทื่อพี่น้อง
บุขึ้นจะเถื่อกับโตเกียว
เฮาไปตั้งแต่บ่ายสองจนว่าค่ำประมาณหกโมง
ลืมสังเกตตัวเอง
หกโมงเย็น
มาแล้วก็ตกใจเอ้า เกือบเปื่อยว่ะขึ้นขึ้นขึ้นนี่น่าจะ
มือคือเหี่ยว
เอาซาใจเลยเนาะ
เปื่อยได้ป่ะ ฮะ สะใจเลยเพราะว่าค่าลงมาเท่าไหร่เนาะ
คนละเท่าใดบ่หกสิบบาทบ่
หกสิบบาท
อืมประมาณนี้แหละ
เพิ่นมีชุดให้เช่าบ่บ่เช่าได้เอาชุดไปเองอีก
ลอยแล้วลอยอีกบ่ได้ลอยระวังเลิก
เนาะ อืม
โตเกียวล้อไปวางเลิกบ่บ่ยานเนาะ
หกสิบหกสิบบาท
คุ้มขนาด
โอเคขอบอกใหญ่ตัวเองมันจะไปเสียเสียแต่ค่าว่ายน้ำหกสิบบาท
อืม คิดว่าสิเสียแต่ค่าว่ายน้ำว่ะ ที่แท้รู้
ชุดว่ายน้ำมันมีแต่ชุดเซ็กซี่ มีแต่ชุดบิกินี่อีกบ้านเลย
เนาะเราบ่กล้าใส่เนาะ ชุดที่เพิ่นให้เช่านะพี่น้อง
อายเขาได้ปะ
บ่กล้าใส่อีกเราใส่กางเกงแล้วก็ใส่เสื้อที่เราเอาไปเอง
เอาทิชชู่ให้แน่
ชูหมด
ล่างย่างไปจับเอาตรงกล่อง บ่แม่นกล้องนะเออกล้องก็ได้
ดีนะที่ว่าย ว่ายน้ำแล้วมือกับเท้าเหี่ยวน่ะ
หน้า
ดีนะที่หน้าไม่เหี่ยว
หน้าไม่ได้จุ่มน้ำเลย
น้ำไม่ได้เอาลง
กลัวถ่ายรูปไม่สวยอ่ะ
บ่ได้ถ่ายรูปเนาะ ทำไมนะเขามีแต่บ่โทรศัพท์
เขินแหง
มีแต่บ่ตอนนะ
มันยังบ่มี
เนาะยังบ่ได้มีโทรศัพท์ซ้ำพี่น้องตอนนั้นนะ
เขินแหงในว่ายน้ำ
พาโตเกียวเลาะ เลาะไปเลาะมาพี่น้อง สองสามมื้อผ่านมา มี <laughs> มีรูปสามีกับโตเกียวอยู่แยกไฟแดงฝ่าไฟแดง
อยู่ไส แม่นบ่
มาใส่หมวก
เฮาบ่มีหมวกบ่แม่นเฮาบ่ใส่พี่น้องเฮาบ่ได้มีหมวกเพราะว่าเฮาบ่ได้ค่อยไปไสอยู่แล้วนะเฮาว่าสิไปว่ายน้ำวันเดียว
ตกใจ สามร้อยบาท
งานไปแว่อยู่แล้ว
วันเดียวเท่านั้น
เดี๋ยวซ้อนหลังเนาะไว้อยู่ในรถเจ้าถ่ายภาพชัดเลยเนาะ
กล้องกับบ่ดี
อืม โอ้ว่ะ จื้อเลยบัดนี้
อืม
ว่าอยู่ในแยกนะที่มีอันกล้องได้คนจับอัน คนที่อัน
เดี๋ยวนี้ทั้งหลาย
ผิดกฎจราจรนะ
อืม เอาเฮาอัดสามหมูเป็นหยังบ่
มันเป็นยัง
พูดเล่นนะคะ เราไม่ได้อัดสาม
มันเป็นก็ส่งไปลาวไปแล้วพี่น้องเลย ว่าสิใกล้สิกลับลาวแล้วตามบ่ทันแต่ว่าขับรถไว
อืม ปลอมตัวก็อืมหวาน
อืม
ทั้งกรอบทั้งหวาน
เอาเฮ็ดยำสลัดเนาะ
มันสิเป็นนะบอกเฮาคั้นแล้วมันยุบเนาะ
เป็น หึ เฮาบ่คั้นเด้
บ่ได้อันนี้ค่ะ
เฮาบ่คั้น แซ่บขนาดเลยพี่น้อง
สุดยอดสุดยอด
ยังที่เล่มต่ออยู่พี่น้องยังหน่อยหนึ่ง
แซ่บเพราะอะไร
โน
แซ่บเพราะคนตำ
เพราะกิน คิดว่าแซ่บเพราะว่ากินหลายคน
แซ่บเพราะคนตำ
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเนาะพี่น้องที่บ่กดข้ามโฆษณาแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราตลอดมาเนาะพี่น้อง
แม
โดย
สบายด่
นสีบายดีเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
สบายดีจ้า บ๊ายบาย